ครับเจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับก็คลิปนี้มีเหรียญมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับพอดีมีติดงานอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวลงขายสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวมีเหรียญนะครับมีแผงอันนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวขายเหมาเลยนะครับราคาพิเศษนะครับ แผง เป็นที่คั่นหนังสือนะครับที่คั่นหนังสือหมุนเวียนปีห้าเก้านะครับจะมีเหรียญ สิบบาทห้าบาทนะครับแต่ว่าเป็นปีห้าเก้านะครับไม่มีไม่มีปีสิบสตางค์ห้าสตางค์หนึ่งสตางค์นะครับมีแค่ สิบบาทห้าบาทสองบาท หนึ่งบาท อ่าห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์นะครับเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด อ่าเจ็ด เจ็ดชิ้นนะครับเจ็ดชิ้นผมเคยขายอยู่ร้อยหนึ่งนะครับเจ็ดชิ้นเดี๋ยวคลิปนี้ขายเหมานะครับเดี๋ยวคิดราคาแป๊บหนึ่งนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ เจ็ดชิ้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดราคาก่อนนะครับคิดไป เจ็ดคูณ อ่าชุดนี้นะครับขายห้าร้อยห้าสิบนะครับส่งฟรีนะครับ ขายห้าร้อยส่งห้าสิบนะครับเจ็ดชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดที่คั่นหนังสือเจ็ดชิ้นเป็นเหรียญหมุนเวียนปีห้าเก้านะครับ ห้าร้อยนะครับห้าร้อยส่งห้าสิบนะครับ อี เอ็ม เอส นะครับนี่นะครับเจ็ดชิ้นตามนี้นะครับมีเหรียญเหลืออยู่หนึ่งเหรียญนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกไม่มีราคาหน้าเหรียญนะครับเนื้อเงินอันนี้เนื้อเงินนะครับอันนี้ขายสามร้อยนะครับไม่มีไม่มีซองไม่มีใบเซอร์นะครับถ้ามีของครบก็จะอยู่ประมาณสัก สี่ห้าร้อย นะครับไม่แน่ใจนะครับอันนี้ดูก่อนนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกเนื้อเงินนะครับ อันนี้สามร้อยนะครับ มีเหรียญในตลับนะครับอันนี้ลองซื้อมาดูนะครับลองซื้อมาเปิดตลาดดูนะครับก็เป็นเหรียญ รุ่นเก่านะครับเป็นเหรียญเหรียญรูนะครับสิบสตางค์เนื้อเงินนะครับลายดอกพิกุลนะครับปีพศ สองสี่แปดสี่นะครับอันนี้เป็นสิบสตางค์เนื้อเงินนะครับ มันได้ตรงที่เป็น เอ็ม เอส หกสิบหกนะครับก็ผมพยายามหาเหรียญมาเก็บด้วยนะครับแล้วก็เอามาลงแบ่งปันด้วยนะครับเหรียญนี้ผมประมูลมานะครับก็บวกค่า บวกจากที่ซื้อมานะครับบวกไปหนึ่งร้อยนะครับเหรียญนี้ผมขาย หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเอ้ยไม่ใช่สิ อ่า ผมขาย หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับ <laughs> บวกไปหนึ่งร้อยนะครับ ผมขายผมซื้อมาเก้าร้อยผมประมูลมาได้เก้าร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับเก้าร้อยห้าสิบผมขาย หนึ่งพัน ห้าสิบ บาทนะครับค่าส่งห้าสิบก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับใครอยากเก็บแนวนี้ผมจะพยายามหามา เพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ลองดูก่อนนะครับก็คือกึ่งโชว์กึ่งขายนะครับแบ่งปันได้บวกกำไรนิดหน่อยก็คือก็แบ่งไปนะครับก็ขายในราคา หนึ่งพัน ห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาทค่าส่งห้าสิบนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญก่อนนะครับอ่าเป็นเหรียญในตลับเกรดนะครับ เอ็ม เอส หกสิบหก นะครับ เอ็น จี ซี นะครับผมพยายามหาเหรียญ ที่ติด เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยวผมกำลังหาเหรียญช้างเหรียญแบบรุ่นเก่าๆที่แบบมันติด เอ็ม เอส อะนะครับเผื่อใครอยากเก็บของสวยนะครับก็จะมาแบ่งปันให้บวกกำไรนิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นสิบสตางค์นะครับ นี่นะครับเผื่อใครชอบแนวนี้นะครับ เผื่อใครชอบนะครับ นี่นะครับก็เอามากึ่งโชว์กึ่งขายนะครับบวกกำไรเหรียญละร้อยนะครับนี่นะครับสองสี่ สองสี่แปดสี่นะครับเหรียญก็มีค่าส่งเกรดนะครับพวกนี้เหรียญเกรดผมพยายามซื้อเหรียญที่ส่งเกรดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาไปส่งเกรดอันนี้ส่งเมืองนอกนะครับใช้เวลาหลายเดือนนะครับก็บวกจากที่ซื้อมาหนึ่งร้อยบาท หนึ่งพัน กับห้าสิบบาทนะครับเป็น ตามรูปเลยนะครับสิบสตางค์ เนื้อเงินนะครับ เอ็ม เอส หกสิบหกนะครับ นี่นะครับ หนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เผื่อใครชอบนะครับเหรียญนี้ซื้อมาพันกว่าบาทนะครับขาย ขายพันห้านะครับ พันห้าโหดไปนะครับขายพันสี่แล้วกันนะครับขายพันสี่ พันสี่ร้อยบาทค่าส่งห้าสิบนะครับ นี่นะครับก็ผมซื้อมาพันกว่าบาทนะครับซื้อมาแล้วก็ผมมีอีกเหรียญหนึ่งแล้วนะครับก็เลยผมซื้อมาสองเหรียญนะครับก็เลยแบ่งเหรียญนี้มาขายเผื่อว่าใครไหวนะครับ พันสี่นะครับค่าส่งห้าสิบนะครับตอนแรกจะขายพันห้าขายพันสี่แล้วกันนะครับขายแบ่งปันนะครับเป็นเหรียญลักษณะของเหรียญ ยังไงอะ off center นะครับปั๊มไม่ได้ center นะครับเผื่อใครชอบแนวนี้นะครับ นี่นะครับก็ได้ราคานี้นะครับไม่ไม่ไม่ต่อแล้วนะครับขอพันสี่ค่าส่งห้าสิบนะครับ <laughs> นี่นะครับก็เป็นเหรียญสิบสตางค์นะครับ แบบนี้นะครับเป็นเหรียญ Error Coin นะครับ Error Coin นี่นะครับก็มีมาคลิปนี้มีมาแบ่งปันนะครับเวลามีน้อยนะครับเดี๋ยวผมพาลูกไปเรียนต่อนะครับ <laughs> นี่นะครับก็ ชุดนี้เท่าไหร่ละ ชุดนี้ห้าร้อยนะครับเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นห้าร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับเหรียญนี้ขายสามร้อยเหรียญนี้ขาย หนึ่งพันห้าสิบ บาท เอ็ม เอส หกสิบหกนะครับแล้วก็ สิบสตางค์ off center แบบนี้นะครับ พันสี่ร้อย นะครับก็มีมาแค่นี้นะครับใครสนใจก็ทักไลน์ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับช่องผู้ชายขายเหรียญคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ